งานเข้าพรพรรณบาดเจ็บอาจส่งผลระยะยาวถึง VNL สองพันยี่สิบสี่ โค้ชคิมโฮชุนของ ไอ บี เค Antos ให้สัมภาษณ์ถึงอาการบาดเจ็บของพรพรรณหลังจบเกมวันนี้ว่าพรพรรณได้รับบาดเจ็บที่นิ้วก้อยข้างขวาระหว่างการฝึกซ้อมและได้รับบาดเจ็บอีกครั้งขณะบล็อกระหว่างเกมเธออาจจะไม่ได้ลงเล่นในเกมหน้าใกล้จะจบลีกต่างประเทศแล้วแต่นักกีฬาเริ่มทยอยมีอาการบาดเจ็บตามๆกันเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าเรียกนุสรากลับมาช่วยสิรุ่นน้องไม่ได้เอ๊ะก็ไม่ได้อันดับจะร่วงลงมาอีกไหมถ้าผู้เจ็บความคิดเห็นนี้บอกว่าไม่รู้ว่าโค้ชต้นสังกัดของชมพู่ทีม ไอ บี เค มีหลักคิดในการทำทีมอย่างไรให้เซตเตอร์ทำหน้าที่ทั้งเซตและบล็อกแถมต้องวิ่งตั้งลูกที่ปลิ้นออกนอกโซนของบอลแรกบ่อยๆจึงอ่อนกำลังในเซตที่สาม สี่และห้า กล้ามเนื้อก็อ่อนล้าเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายความคิดเห็นนี้บอกว่าเร่งสร้างดาวรุ่งมาทดแทนให้เร็วไวความคิดเห็นนี้บอกว่าน้องดารินจัดพี่พูดเต็มๆเลยเจ็บจริงแต่ฝืนลงเพราะโค้ชเข็นลงถึงขั้นมาพันผ้าให้เองแต่พอเจอเคสนี้เจ็บแล้วยังไม่เปลี่ยนจังหวะต่อมาลูกสองผู้เลยทำเสียเองซะเลยจะได้เปลี่ยนตัวความคิดเห็นนี้บอกว่าหยุดรักษาค่ะเอาสุขภาพไว้ก่อนยกนิ้วให้โค้ชหุ่นใดดูแลใส่ใจน้องสองดีมากพ่อใหญ่จัดการทีมตัวเองไปค่ะสู้ๆเป็นกำลังใจนะคะทีมยืนขาตายปล่อยชมพู่ทำงานหนักมากเป็นห่วงชมพู่มากๆค่ะความคิดเห็นนี้บอกว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้นกันไปเลยครับเดี๋ยวดราม่ากันยกใหญ่โปรดเอาที่สบายใจก่อนดีกว่าครับความคิดเห็นนี้บอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือนักกีฬาบาดเจ็บโดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญอย่างเซนเตอร์มือทองพรพรรณเกิดปราชญ์ความคิดเห็นนี้บอกว่าเกาหลีโหดโค้ชคนนี้หวังแต่ผลชนะบริหารจัดการนักกีฬาไม่เป็นกลับบ้านเถอะเตรียมตัวไว้สู้ VNL ดีกว่าโอลิมปิกรออยู่ข้างหน้าอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ